สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมอีกนะครับ OHM.VLC. นะครับผมวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับผมเรื่องแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม
ตัวเล็กๆเป็นชมพูเป็นกระจับเอ้ยได้ตรงสเปคไม่ได้ลายแล้วพี่ไม่กลับ
ก็มีหลายท่านนะครับงงนะครับว่า แบตเตอรี่ขนาดนี้นะครับผมที่คุณลูกค้าได้ถามนะครับผมมีแค่นี้แล้วถามว่าจะใส่ความสูงเท่านี้ได้ไหม นะครับผมวันนี้ผมมีคำตอบครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันเลยดีกว่าครับไปเลย ก็ มือก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับคุณผู้ชม ขออภัยด้วยนะฮะ นี่รถผมนะครับใส่แบต ไม่ได้ใส่ตรงรุ่นนะครับผมเอาของ GR 200นะครับมาใส่ ก็ เป็นรถสปอร์ตนะครับผมเป็นรถคล้ายๆบิ๊กไบค์นั่นเองนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ตรงรุ่นนะครับ นี่ฮะ นะครับมันเกินจาก ขออภัยด้วยนะครับ10 ล้อวิ่งผ่านนะ ก็คือแบตเก่านะครับมันจะพอดีตรงนี้นะครับผม ตัวขั้วบวกขั้วลบมันก็จะใส่ได้พอดีนะครับแต่นี้ผมเอาแบตของ GR 200มาใส่นะครับผมก็เป็นรุ่นนี้นะผมจะขึ้นมาให้นะ ผมจะเอารุ่นนี้มาใส่เพราะอะไรเพราะว่าแบตเก่ามันพังแล้วผมก็เลย ตัดสินใจลองเอาของ GR 200มาใส่ดูนะครับ ปรากฏว่าใส่ได้นะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีข้อเสียนะครับ ก็เรื่องไฟนะครับ12 โวลต์เหมือนเดิม <coughs> ต่อมา จะเป็นเรือนไมล์ โอเคเวลาเราเปิดไฟ โอเคนะครับไฟก็มาปกตินะครับตอนนั้นไม่มีไฟนะ ที่เปิดขึ้นไม่มีไฟนะฮะ อันนี้ผมก็ต่อไว้ นะครับต่อไฟหน้าไว้นะครับ นะฮะ ต่อไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่าต่อวิธีการเปิดกุญแจนะครับแล้วเปิดไฟหน้ามันติดยังไงนะครับ ก็ ฝากกดติดตามก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกันนะครับผมนะ ก็ รถผมก็เพิ่งเสร็จมานะครับ ผมก็ ที่เพิ่งเสร็จมาเนี่ยคือเจ้าตัวมัดไฟเป็นอีกแล้วนะครับ เป็นอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ มันมีปัญหาตรงที่ว่าผมขับแล้ววันรุ่งเช้าผมมาจอด นะครับจอดที่บ้านก็คือสตาร์ทอีกทีนึง วันรุ่งเช้านะครับผมสตาร์ทแล้วมันเกิดอาการ สตาร์ทติดแล้วเจ้าตัวเนี้ย สายทองแดงของมัดไฟนะครับมันหลุดนะครับมันหลุดมันก็เลยพันอยู่ในนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเสียงแคกแคกในนั้นรถก็สตาร์ทติดแต่ว่าดับครับผมสตาร์ทติดแป๊บนึงแล้วก็ดับไปอีกนะฮะ มันก็เลย ต้องเอาไปให้ร้านดูนะครับผมเพราะว่าผมทำไม่ได้นะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเฟืองข้างในครับมันน็อตมันหลุดด้วย3ตัวนะครับช่างบอกหลุด3ตัวก็เลย ทำมา 1,900 บาทถ้วนนะครับ ที่จริงมันเกิน เกินแต่ว่าช่างเข้าแค่ 1,900 นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปโดนไม่เยอะเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของ OHM.VLC ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับบายอย่าลืมกดติดตามก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปขึ้นมานะ